ยายตึงเข้าไปฟังไอ้ช่องใหญ่ๆของเพิ่นช่องว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย อยากแนะนำให้พี่น้องคนที่เฮ็ดใหม่ๆที่ ผู้ที่บ่ทันได้เคยออกกล้องเด้อจ้า ออกมาเบิ่งเด้อ ใช้แอป อั่น ในเครื่องของเพิ่นที่เพิ่นส่งเครื่องมือมาให้นั่นล่ะ เฮ็ดดีดี แต่มื้อนี้ยายตึงบ่ได้โทษขออภัยเด้อ น้องน้อยเอ้ย สาวน้อย แนะนำให้ดีดี เลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้ร้ายดีดี เลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้ร้ายปกติสิบ่พ้อดอกจ้ะ แต่เลื่อนไปปุ๊บแล้วเห็นแล้วก็ต้องหยุดเบิ่งเพิ่นเลย คันบ่หยุดเบิ่งเพิ่นเนี่ย ติดใจเวลาเพิ่นเว้าเพิ่นแนะนำให้ โอ้ย แนะนำได้ทุกอย่างใน ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ไปใช้แอปจ้า แค่นี้เด้อจ้า งวดหน้า คลิปหน้า เดี๋ยวยายตึงมาเว้าสู่ฟังใหม่จ้า หวัดดีจ้า ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ชีวิต ชีวิตประจำวันของยายตึงเนี่ย มักเพิ่นเว้า เข้าไปเบิ่งเพิ่นทุกอันยามจ้า พ้อ อยากแนะนำให้พี่น้องคนที่เฮ็ดใหม่ๆที่ ผู้ที่บ่ทันได้เคยออกกล้องเด้อจ้า ออกมาเบิ่งเด้อ ใช้แอป อั่น ในเครื่องของเพิ่น เข้าไปเบิ่งช่องใหญ่ๆของเพิ่นเด้อจ้า เบิ่งแล้วบางช่องเพิ่นก็ให้คติเตือนใจดีดี แล้วก็ความรู้ก็หลายหลาย ดีดี เลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้ร้ายหนึ่ง โอ้ย ยายตึงว่ามีความรู้สุดๆเลย มีความรู้อีหลี เพิ่นแนะนำให้ดีดีประสบการณ์ ว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย โทษขออภัยเด้อ น้องน้อยเอ้ย สาวน้อย แนะนำให้ดีดี เลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้ร้ายใช้แอปจ้า แค่นี้เด้อจ้า งวดหน้า คลิปหน้า เดี๋ยวยายตึงมาเว้าสู่ฟังใหม่จ้า หวัดดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคน พี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงเข้าไปฟังไอ้ช่องใหญ่ๆของเพิ่นช่อง มีแม่ท่านหนึ่งน่ะ คุณแม่อรวรรณผู้หนึ่งก็แนะนำให้ดีดี เพราะว่าก็ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ไปใช้แอปจ้า แค่นี้เด้อจ้า งวดหน้า คลิปหน้า เดี๋ยวยายตึงมาเว้าสู่ฟังใหม่จ้า หวัดดีจ้า ว่าง่ายๆคือเฮาบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย ชีวิตน่ะ ชีวิตประจำวันของยายตึงเนี่ย มักเพิ่นเว้า เข้าไปเบิ่งเพิ่นทุกอันยามจ้า พ้อ หรือว่าจักสิบอกวิธีใดดี ยายตึงก็มือใหม่อยู่เนาะ ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ของหนึ่ง โอ้ย ยายตึงว่ามีความรู้สุดๆเลย มีความรู้อีหลี เพิ่นแนะนำให้ดีดีประสบการณ์ ดีดี เลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้ร้าย มีแม่ท่านหนึ่งน่ะ คุณแม่อรวรรณผู้หนึ่งก็แนะนำให้ดีดี เพราะว่าก็ลองเบิ่งจ้า ยิ่งอั่นเครื่องทันสมัยแหน่จักหน่อยนี่แฮ่งคักจ้า สิเอาแบบใดเอางามกว่าเก่าก็ได้ ของเพิ่นออกมา มันก็มาตรงกับไอ้ของยายตึงที่กำลังสิเฮ็ดคลิปเรียวนี่ล่ะจ้ะ ยายตึงเลยบอกบ่ถูก สวัสดีพี่น้องทุกคน พี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงเข้าไปฟังไอ้ช่องใหญ่ๆของเพิ่นช่องหรือว่าจักสิบอกวิธีใดดี ยายตึงก็มือใหม่อยู่เนาะ แต่แฮ่งแนะนำหลายบ่ได้ดอก เพราะว่ากำลังสิมือใหม่แฮ่งบ่ทันผ่านเกณฑ์คือกัน เพียงแต่ว่ายายตึงอยากให้อั่นพี่น้องทุกคนน่ะ ติดใจเวลาเพิ่นเว้าเพิ่นแนะนำให้ โอ้ย แนะนำได้ทุกอย่างใน ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ว่าง่ายๆคือเฮาบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย ว่าง่ายๆคือเฮาบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย อยากแนะนำให้พี่น้องคนที่เฮ็ดใหม่ๆที่ ผู้ที่บ่ทันได้เคยออกกล้องเด้อจ้า ออกมาเบิ่งเด้อ ใช้แอป อั่น ในเครื่องของเพิ่น โทษขออภัยเด้อ น้องน้อยเอ้ย สาวน้อย แนะนำให้ ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย ของเพิ่นออกมา อันก็มาตรงกับไอ้ของยายตึงที่กำลังสิเฮ็ดคลิปเรียวนี่ล่ะจ้ะ ยายตึงเลยบอกบ่ถูกดีเพิ่นส่งเครื่องมือมาให้นั่นล่ะ เฮ็ดดีดี แต่มื้อนี้ยายตึงบ่ได้ มีแม่ท่านหนึ่งน่ะ คุณแม่อรวรรณผู้หนึ่งก็แนะนำให้ดีดี เพราะว่ากับชีวิตน่ะ ชีวิตประจำวันของยายตึงนั่น มักเพิ่นเว้า เข้าไปเบิ่งเพิ่นทุกอันยามจ้าพ้อ โทษขออภัยเด้อ น้องน้อยเอ้ย สาวน้อย แนะนำให้ ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของอยู่เลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย อยากให้อั่นพี่น้องเบิ่งอยู่ มีช่องหนึ่งเด้อจ้า ขอ ยายตึงก็มาปรับใส่ในชีวิตเจ้าของในชีวิต อั่น ในชีวิตเจ้าของประจำวันแล้วก็ในช่องเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน พี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงเข้าไปฟังไอ้ช่องใหญ่ๆของเพิ่นช่องของเจ้าของนี่แหละ ออกกล้องเบิ่งน่ะพี่น้อง พี่น้องคนใดที่บ่ทันเคยออกกล้องอะลองเบิ่งเด้อจ้า แอปของเพิ่นก็มีหมดซุอย่างเดะ ของเพิ่นออกมา อันก็มาตรงกับไอ้ของยายตึงที่กำลังสิเฮ็ดคลิปเรียวนี่ล่ะจ้ะ ยายตึงเลยบอกบ่ถูก ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ของเพิ่นออกมา อันก็มาตรงกับไอ้ของยายตึงที่กำลังสิเฮ็ดคลิปเรียวนี่ล่ะจ้ะ ยายตึงเลยบอกบ่ถูก สวัสดีพี่น้องทุกคน พี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงเข้าไปฟังไอ้ช่องใหญ่ๆของเพิ่นช่อง ปกติสิบ่พ้อดอกจ้ะ แต่เลื่อนไปปุ๊บแล้วเห็นแล้วก็ต้องหยุดเบิ่งเพิ่นเลย คันบ่หยุดเบิ่งเพิ่นเนี่ย หรือว่าจักสิบอกวิธีใดดี ยายตึงก็มือใหม่อยู่เนาะ ว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มาปรับในช่องเจ้าของเลยจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายตึงก็เลยว่าเอ้ย ลองเบิ่งจ้า ยิ่งอั่นเครื่องทันสมัยแหน่จักหน่อยนี่แฮ่งคักจ้า สิเอาแบบใดเอางามกว่าเก่าก็ได้ แต่แฮ่งแนะนำหลายบ่ได้ดอก เพราะว่ากำลังสิมือใหม่แฮ่งบ่ทันผ่านเกณฑ์คือกัน เพียงแต่ว่ายายตึงอยากให้อั่นพี่น้องทุกคนน่ะ ยายตึงก็มาปรับใส่ในชีวิตเจ้าของในชีวิต อั่น ในชีวิตเจ้าของประจำวันแล้วก็ในช่องเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็อยากแนะนำให้ทุกคนอยู่ดอก มือใหม่คือกันจ้า ดีดีเลยมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของล่ะ จากที่บ่เคยออกกล้องอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเห็นหน้า หน้าผู้